สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และก็ FC เก่านะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะแล้วก็คอยช่วย กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเดือนนะคะทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอให้ มาฟังป้าเดือนเมาม้อยอยู่สู้คลิปไปขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้น่ะอาจจะแปลกหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่า ข้างล่างเป็นทางถนนใหญ่เนาะอาจจะได้ยินเสียงรถวิ่งไปมาอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าข้างล่างเป็นถนนป้าเดือนวันนี้มาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ตัวเองเนาะนะคะแล้วข้างหลังนี่ก็เป็นเตาผิงนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ติดหรอกนะคะ ไม่ <laughs> มีฟืน <laughs> เพราะว่าบ้านนี้ป้าเดือนไม่ได้อยู่ป้าเดือนอยู่อีกหลังหนึ่งเนาะนะคะ วันนี้ป้าเดือนก็อยากจะมาเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องหนึ่งนะคะว่า มีคนคนหนึ่งน่ะเขา คอยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเหตุใด เขาไปดูคลิปคนอื่นมาแล้วเขาก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเองว่า เนี่ยนะ เรื่องมันเกิดอย่างแบบนี้นะถ้าเป็นฉันนะฉันจะคุยกับสามีฉันก่อน แล้วให้เขารู้ว่าทางบ้านฉันเป็นยังไง แล้วฉันเนี่ยเป็นยังไง เธอรับฉันได้ไหมถ้าเธอรับได้แล้วฉันถึงจะแต่งงานกับเธอ แต่ถ้าเธอรับไม่ได้ ฉันก็จะไม่แต่งงานกับเธอนะ เขาก็บอกว่าเขาจะยื่นคำขาดแบบนี้ให้กับแฟนของเขาเนาะนะคะ แต่ทีเนี้ยป้าเดือนอยากจะบอกว่าการที่เราไปดูคลิปคนอื่นเขามาแล้วเอามาเป็นคลิปของตัวเองเนี่ยมันเป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันก็เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งก็ แล้วก็เอาไปเล่าในส่วนตัวของเขานั้นๆนะคะ มันก็เป็นเรื่องไม่ใช่ไม่ดีมันก็ดีนะคะ เราจะได้ไอเดียนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปดูช่องคนอื่นมาเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเขาทำช่องแบบไหนสร้างสรรค์มาอย่างไงนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะเอาชีวิตของเราเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ คนเรามีทางเดินชีวิต แต่ละคนไม่เหมือนกัน คนหนึ่งอาจจะเดินไปได้อย่างสวยหรูแบบไม่มีอะไรมากระทบกระเทือน เพราะว่าทุกอย่าง โปรยและโรยมาด้วยกุหลาบดอกกุหลาบอยู่แล้ว หรือว่าโปรยมาด้วยเงินทองพูดง่ายๆนะคะ เขาเกิดมาเขาก็รวยอยู่แล้ว แต่อีกหลายชีวิตที่เขาเกิดมาพร้อมกับความจนที่ติดตัวมา อย่างป้าเดือนนี่แหละไม่เอาใครมาแอบอ้างนะคะอย่างป้าเดือนเกิดมาก็มีความจนติดตัวมานะคะ ทีนี้การที่เรามีดีกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้ว หรือว่า เห็นเขาไม่ดีอะไรเงี้ยเราจะเอามาเปรียบเทียบกับตัวของเราเองว่า ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นและทำไมเขาถึงได้เป็นอย่างนี้และชีวิตเนี่ย มันจะดีขึ้นได้ยังไง คนเรานะคะอย่างที่ป้าเดือนพูดไปเมื่อกี้นี่ว่าชีวิตของคนเรามันไม่ดีเสมอไปคนจนเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ไม่ได้ดีไปซะทุกอย่างแต่ คนรวยไม่ว่าเขาจะทำอะไรแค่เขากระดิกนิ้ว เขาก็ได้แล้วนะคะเพราะว่า เขามีพื้นฐานมาเนาะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอย่าเอาตัวเราเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอย่าทำให้คนอื่นดูต่ำต้อยลงไปนะคะอย่างที่คนคนหนึ่งมาพูดแล้วก็มา เล่าอยู่นะคะแต่ป้าเดือนจะไม่บอกนะว่าเป็นใครนะคะ แล้ว ให้คนคนนั้นน่ะเขารู้ว่าคนอื่นน่ะเขาก็มีเงาเหมือนกันอย่าไปดูถูกเขาหรือว่าอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่าทำไมเขาเป็น แบบนี้ถ้าเป็นเขานะเขาจะทำให้ดีกว่านี้ก็ใช่สิคะใครล่ะจะรู้ว่าทางเดิน วันนี้ของเราเนี่ยเป็นแบบนี้แล้ววันหนึ่งข้างหน้าเราได้สามีไปสามีคนที่เขาบอกเราว่าเขารักเราเขาจะดูแลเราเนี่ยวันนี้เขาพูดตรงนี้แล้วอีกวันหนึ่งขึ้นมาเนี่ยไอ้คำที่เขาพูดน่ะมันก็ไม่ได้เป็นอีกอย่างที่เขาพูดเอาไว้คนเราอ่ะนิสัยตอนที่เรายังไม่แต่งงานกันเนี่ยนิสัยดิบของแต่ละคนจะยังไม่ออกนะคะเพราะว่า ทุกคนก็จะต้องสงวนท่าทีของตัวเองแต่เมื่อวันหนึ่งวันใดมาอยู่กันนานเข้า นิสัยของแต่ละคนก็จะค่อยๆคลายออกมาคลายออกมาจนเราก็ มารู้ทีหลังว่าเขาเป็นอย่างนี้แล้วเมื่อถึงวันนั้นมาแล้วเนี่ย เราแต่งงานกันไปแล้วเรามีลูกเต้ากันไปแล้วเราจะ ต้องยอมรับคนคนนั้นว่าเป็นอย่างนั้นแต่ทีเนี้ยไม่ใช่ว่าเอามาพูดว่าเนี่ยถ้าฉันรู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้นะฉันรีบทิ้งเลยฉันรีบหย่าเลยอะไรอย่างนี้นะมันไม่ใช่เนาะนะคะมันก็คิดว่าแต่ละทางเดินของคนเรานะ มันมีจุดประสงค์แตกต่างกันนะคะบางคนอาจจะคิดว่าโอเคเราอยู่กันไปก็ วันนี้อาจจะเป็นแบบนี้แต่วันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะพากันไปได้ดีกว่านี้นะคะ แล้วบางคนก็อาจจะคิดว่าฉันจะอยู่ไปทำไมในเมื่ออยู่ไปไม่ได้ดีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วเราไปหาทางเดินชีวิตของเราใหม่ข้างหน้าดีกว่าไหมบางทีเราอาจจะเดินออกไปแล้วเราอาจจะ มีโอกาสดีกว่าที่เราอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่านี่แหละป้าเดือนถึงได้บอกว่า หลายๆความคิดหลายๆความ ตั้งใจของคนเราไม่เหมือนกันนะคะจึงอยากจะบอกว่าอย่าเอาตัวเองเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะเพราะว่าคนอื่นบางครั้งเขาไม่มีโอกาสมากมายนักหรือว่า เขาไม่มีทางที่จะเดินด้วยซ้ำไปนะคะ ที่ยืนของเขาบางครั้งอาจแทบจะไม่มีให้เขายืน เราก็อย่าไป เอาตัวเองที่ว่าเราดีเด่นฝ่าเขาหรือว่าเราดีฝ่าเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเปรียบเทียบว่าเขาทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมเขาต้องเป็นอย่างนั้นแล้วเราลองมาคิดตรองดูว่าเมื่อชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นแล้วน่ะเรายื่นมือลงไปดีไหมอะถ้าเรามีโอกาสใช่ไหมคะเรายื่นมือลงไปไปช่วยเขาไปดึงเขาขึ้นมาแล้วให้เขามีโอกาสเหมือนอย่างที่เรามีโอกาสจะเป็นการดีกว่าเนาะป้าเดือนคิดว่านะคะเพราะว่าเราให้โอกาสคนเนี่ยดีกว่าเราไปทับถมคนนะคะอันนี้ป้าเดือนอยากจะ บอกว่า หลายๆคนเขามีจิตสำนึกตรงที่ว่า เขาก็คนคนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เหยียบย่ำใครนะคะอันนี้ป้าเดือนไม่อยากที่จะเอ่ยชื่อใครนะคะเพราะว่าป้าเดือนก็เห็นมาแล้วแต่อยากจะเล่าให้ฟังเท่านั้นว่ามีคนคนหนึ่งเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าทำไมเขาเป็นอย่างนี้แล้วจะเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นนะเราก็ต้องดูฐานะเขาก่อนเนาะนะคะว่าเขาเป็นยังไงแต่ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะดูแลเขาตรงนั้นเราก็อย่าไปเหยียบย่ำเขาดีกว่าไหมอะปล่อยเขาเดินในตามทางของเขาไปแล้วก็ เอาตัวเองนั้นออกมา อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาถ้าเกิดคุณคิดว่าเขาต่ำต้อยเกินไปสำหรับคุณนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะทุกคนมีค่าเหมือนกันนะคะป้าเดือนไม่อยากจะบอกว่าอย่าดูถูกกันแต่อยากจะบอกว่าทุกๆคนน่ะมีค่าเท่ากัน แล้วแต่คนคนนั้นเขาจะมองค่าของคนคนนั้นไปในทางทิศทางใดกันนะคะคนเกิดมาทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะใช้ชีวิตที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเราให้โอกาสเขาถ้าเรามีโอกาสเขาก็จะเป็นคนดีในทุกๆเรื่องไปเขาก็จะไม่เดินทางผิดใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเขาเดินทางผิดมาแล้วอะไรเนี่ยเราไม่ให้โอกาสเขาเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าใจแคบเกินไปไหมอะป้าเดือนว่านะคะอันนี้ป้าเดือนไม่ได้ว่าใครเนาะอันนี้ป้าเดือนอยากจะเล่าแบบว่า ป้าเดือนเจอมา <laughs> ป้าเดือนเจอมาเนาะนะคะเนาะแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนน่ะ ให้โอกาสคนคนอื่นบ้างอย่าเอาค่าของตัวเองเนี่ยไปตีค่าของคนอื่นเพราะว่าทุกคนคนเราเกิดมามีเงาทุกคนนะคะแล้วแต่เงาของคนคนนั้นจะ เดินในที่แจ้งหรือในที่มืดเท่านั้นแต่ถ้าคุณอยู่ในที่มืดคุณก็จะไม่เห็นเงาตัวเองแต่ถ้าคุณออกมาในที่แจ้งไม่ว่าคุณจะเดินอยู่ที่ไหน คุณก็จะมีเงาอย่าเดินเหยียบเงาคนอื่นเพราะว่าวันหนึ่งคนอื่นเขาจะเดินเหยียบเงาเราเองลาไปแล้วนะคะพอพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะคะแล้วยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าเดือนด้วยนะคะลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย